ตอนนี้เราไปที่ Art Today กันค่ะ
ครับผม Art Today วันนี้นะฮะจะพาไปทำความรู้จักชีวิตของอดีตเด็กด้อยโอกาสครับครูเผสะเทือนนาคเมืองนะครับที่วันนี้เนี่ยกลับมาเป็นผู้สร้างโอกาสให้กับเด็กๆนะฮะด้วยการใช้วิชาความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับคือ
อืม
ร้องรำเล่นลิเกนะฮะฝึกฝนเด็กๆด้อยโอกาสครับในย่านอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับให้รู้รักในศิลปะการแสดงพื้นบ้านของไทย
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ใช้เป็นวิชาหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตครับ
ลิเกเด็ก คลองขลุง มีใจ หมายมุ่ง ศึกษา สืบสานศิลปะ พัฒนา เพื่อให้ทุกคนสวยเท่ ที่เกิดลิเกคณะของครูมงศิลป์ได้นะเพราะว่า ครูเป็นครูจิตอาสาเข้าไปสอนตามโรงเรียนต่างๆแล้วพอไปเจอกลุ่มเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งตอนนั้นสอนโรงเรียนพิบูลวิทยาคารที่อำเภอคลองขลุงนะครับ ก็ไปเห็นพวกเขาว่าเป็นเด็กที่พ่อติดคุกบ้าง อยู่กับยายกับตาบ้างพ่อแม่แยกทางกันบ้างแล้วก็กำพร้าบ้างครูเลยจับเด็กกลุ่มนี้มาฝึก กองยาวก่อนนะครับฝึกกองยาวเสร็จแล้วพอยิ่งรู้ลึกว่า เขา ทุกข์เขาต้องการใช้ตังค์เขาต้องอยากมีส่วนหนึ่งที่เราต้องเติมเต็มให้พวกเขาไม่งั้นเขาก็ต้องไปลักขโมยคนอื่นกิน ครูก็เลยในเมื่อกองยาวเขาลำได้มีพื้นฐานท่าลำครูบอกเอางี้ไหมลูกหัดลิเกกัน ครูเป็นเด็กด้อยโอกาสแล้วครูก็อยากจะเติมเต็มโอกาสให้กับทุกคน ครูมี เขาเรียกอะไรมี concept ชีวิต กับการดูแลเด็กก็คือ จากเด็กด้อย ให้เขาเป็นเด็กได้ แล้วก็ให้เขาเป็นผู้ให้ เมื่อเราได้ด้อยโอกาสปุ๊บเราได้โอกาส แล้วจะทำไงให้โอกาสนี้ส่งต่อกับคนอื่น ถามว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยตลอดชีวิต แต่ไม่ท้อ มันบอกตรงว่า ความเหนื่อยของครู มันกลายเป็นความชาชิน เป็นความชาชินที่มันเป็นเหมือน ชีวิตประจำวันของครูไปแล้ว บางทีครูอยากหยุดอะ แต่พอมาเห็นอย่างเงี้ยอยากเด็กๆนะเขาเพิ่งเริ่มเข้ามา แล้วถ้าครูหยุดปุ๊บ จากความตั้งใจของเขา จากสิ่งที่เราจะขัดเกลาให้เขา รักตรงนี้ถ้าครูหยุดแต่ทุกวันนี้ครูไม่เคยหวังอะไรเลยนะ ไม่เคยหวังว่า จะต้องมีใครมาช่วยจะต้องมีใครมาทุ่มเทให้ สิ่งที่สำคัญสุดคือกำลังใจจากลูกๆนะครับแล้วก็กำลังใจจากคนที่ มันผ่านมาเยอะปัญหา ครูเคยร้องไห้หลายวันแล้วจิตจะหยุดเขาหาว่าครู เอาเด็กบางหน้าหากิน ถึงแม้ครูจะเป็นครูไม่ได้เงินเดือนแล้วแต่นะเป็นครูจิตอาสาแล้วแต่ครูอยากให้ทุกคนนะพ้นจากชีวิตเด็กๆที่ครูที่เคยเจอมาครูเคยลักขโมยเขากินครูเคยทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำนั่นครูเป็นเด็ก ครูก็ไปมองครูแล้วก็ย้อนหลังไปดูครูแล้วก็มาเดินหน้า ลดปมด้อยต่างๆของเด็ก ครูยอมอดได้แต่ไม่ยอมให้เด็กอด คือครูเกิดจากจุดศูนย์นะ ครูก็ไปจากจุดศูนย์อยู่แล้วไม่มีอะไรไปได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ ครูอยากได้ก็คือครูอยากให้ทุกคนเห็นว่า ไอ้วัฒนธรรมที่เราสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่งดงาม แล้วจงคิดด้วยว่า ถ้าเราตั้งใจทำ มันจะเป็นความดีเป็นจุดเล็กๆก็ช่างมัน นะครูคิดงั้นเป็นจุดเล็กๆซึ่งเป็นความดีอยู่ท่ามกลางความมืดมนนะก็ยังถือว่าเป็นแสงสว่างดวงหนึ่งที่อาจจะไปส่องให้ใครเดินถึงจุดฝั่งจุดถึงฝั่งก็ได้ครับ
ถึงจะเป็นครูจิตอาสานะครับแต่หัวใจของครูเผที่มีให้ต่อเด็กๆ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะฮะหวังว่าเด็กๆจะสืบทอดเจตนารมณ์ของครูเผในภายภาคหน้าด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะดูจากสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนสังคมไปในทางที่ดีขึ้นของครูเผจริง
จริง
ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ